พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่าน อุกฤษฏ์ ทรัพย์มี สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็มีเรื่องราวพูดคุยแบ่งปันนะครับโดยเฉพาะสายบอนไซมะพร้าวนะฮะไม่ควรพลาดอืมต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่าเรื่องราวที่ผมได้ลงมือทำแล้วเนี่ยมันประสบความสำเร็จดีในระดับหนึ่งนะฮะผมเลยนำเรื่องราวตรงนี้มาแบ่งปัน เพราะว่าเท่าที่ผม ได้ลองหาข้อมูลดูแล้วเนี่ยนะฮะ <coughs> ขอไปครับ คือยังไม่เคยเห็นมีใครทำแบบนี้นะฮะ ผมก็เลยได้ลองทำจริงแล้วผมก็ทำก่อนหน้านั้นแล้วแหละแล้วก็มีการแบ่งปันไปแล้ว นั่นก็คือเรื่องราวของการเหลา อ่า เดี๋ยวแบ่งปันให้อีกครั้งหนึ่งแต่ที่แน่ๆ ผมให้พี่น้องทุกท่าน รับชมความสวยงามของมะพร้าวบอนไซก้านส้มกระถางนี้ก่อน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นมะพร้าวบอนไซก้านส้มที่ผมมีอยู่เพียงหนึ่งเดียวในสังกัดนะฮะ เจ้าของถ้าได้มาเห็นก็คงจะดีใจ ไม่แน่ใจว่าจำทรงไม้ที่ตัวเองเลี้ยงไว้ก่อนได้หรือเปล่านะฮะขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยแล้วกันนะฮะนั่นคือน้องโอ๊ต Channel นะฮะเป็นน้องเบานะฮะที่น่ารักอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยเรานะได้ส่งไม้ต้นนี้มาให้เมื่อประมาณกลางปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีที่แล้ว ตอนนั้นที่ได้มาอายุประมาณ หกถึงแปด เดือนนะครับแล้วพอมาอยู่กับผมผมก็จัดการเปลี่ยนกระถางนะฮะแล้วก็ล่อระบบรากใหม่ในขณะเดียวกันก็เลี้ยงฟูมฟักมา ทีเนี้ยนับเสร็จหรือยังครับว่ามีกี่ก้าน <laughs> อ่ะหมุนให้ชมรอบๆ นี่ฮะกายภาพของเขา นี่ มาอยู่ที่มุมนี้ก็แล้วกัน นะฮะ ทั้งหมดเนี่ยนะครับณปัจจุบันนี้ ก้านทางของบอนไซมะพร้าวต้นนี้ มีทั้งหมด รวมยอดน้องใหม่ สิบเอ็ด ก้านด้วยกัน ที่ผมเลี้ยงไว้นะฮะ ที่ได้มาจำได้ว่าตัด เพื่อสร้างลำต้น ออกไป สี่ถึงห้า ก้านทางเท่านั้นเองหลังจากนั้นมาผมยังไม่ได้ตัดออกอีกเลยก็คือเลี้ยงเขาไว้แบบนี้ เดี๋ยวให้พี่น้องมารับชมใกล้ๆครับว่า วิธีการเหลาของผมผมทำอย่างไร มาครับ และนี่คือเศษก้านใบทาง นะครับที่ผมได้ทำการกรีดออกนี่ให้รับชมกันใกล้ๆเลยทีเดียว สังเกตนะครับว่า ก้านใบทางนะครับผมมีการเหลา มีการกรีดเปิดออกนะครับในขณะเดียวกันก็คือทำความสะอาด นะครับ บริเวณ คอ ก้านทาง ของแต่ละใบนะฮะเพื่อเป็นการเปิด โคน ก้านทางนะครับ อันนี้มุมนี้นะครับมาดูอีกมุมหนึ่ง จะได้เห็นหลายๆมุมมอง นี่ นะครับ วิธีการกรีดเปิด และเหลา ก้านทาง ทีนี้มามูดูมุมสูงบ้าง นี่มุมสูงจะเป็นอย่างนี้ สังเกตดีๆนะครับ ผมเหลาก้านทางออกไปเพื่อเป็นการทำความสะอาด ยอดน้องนะที่ผมเปิดใหม่นี่ นี่ ก้านที่สิบ นี่ยอดน้องใหม่ก็สิบเอ็ดอยู่นี่ ก็รอเขาบานออกมา เป็นยอดใหม่ วิธีการนี้เท่าที่ผมเลี้ยงมาเนี่ย นะครับมันก็เจริญเติบโตได้ดี ทำให้ทรงพุ่มทรงใบเขา เป็นอย่างที่เห็น นะครับตรงนี้ผมก็ทำการร่อระบบรากไว้ <coughs> นะครับ มีตุ่มตารากใหม่ตรงนี้กำลังจะออกมาถ้าเห็นสังเกต ตรงนี้ ส่วนสองเส้นนี้หนึ่งสอง แล้วก็เส้นสีน้ำตาล นวลๆตรงนี้ สามเส้นคือเป็นการ ออกใหม่มาก่อนนี้แล้วก็เริ่มเป็นสีเข้ม ฝั่งทางนี้ก็ มีมาหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็กำลังจะออกอีก หนึ่ง อีกเทคนิคอ่าต้องบอกอย่างนี้ นะครับ สังเกตกระถางไหมครับ มันจะมีคราบสิ่งสกปรกตะไคร่อะไรอยู่ ก็คือนั่นคือผมเลี้ยง บอนไซมะพร้าวต้นนี้เนี่ย จับแช่กระมังที่มีน้ำขังอยู่เลย นี่ครับ คราบตะไคร่น้ำ สูงประมาณนี้กระมังที่ผมแช่นะครับ มันจะทำให้ วัสดุปลูกในนี้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา พอชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็คือตัดปัญหาเรื่องไม้ขาดน้ำไปได้เลย นะครับ มันก็จะเป็นการ ทำให้ไม้ ได้รับความชุ่มชื้นเจริญเติบโตได้ดีก็ใส่ปุ๋ยบำรุงอะไรก็ว่ากันไป ผมก็ใส่ ทีละหยิบมือนะฮะสูตรสิบหกเสมอนี่แหละ นะครับ ส่วนวัสดุ เครื่องมือ ในการเหลา ก็นี่เลยครับ สามสิบบาท มีดแกะสลัก เพราะว่ามันมีส่วนปลายที่โค้งนะครับล้วง ได้ นะครับ เหลาได้ ไอ้มีดผ่าตัด ตรงจุดนี้ก็ได้ใช้อยู่เช่นเดียวกัน นะฮะ และที่ขาดไม่ได้ <laughs> คัตเตอร์ นะฮะก็ต้องมี นะครับในเรื่องราวของการทำ บอนไซมะพร้าว ครับสำหรับมะพร้าวบอนไซ ก้านส้มต้นนี้นะถ้ารวมอายุณปัจจุบัน นะครับก็ น่าจะได้ประมาณ หนึ่งปีแปดเดือน นะครับยังไม่เต็มสองปีดีกายภาพเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะลำต้นก็ได้มานิดนึงนะครับก็จะ อวบๆอ้วนๆนิดนึงนะฮะมือกำให้ดูนี่ประมาณนี้ นะฮะ ลูกกะลามะพร้าวก็ยังไม่สลัดลิ้นทิ้งด้วยนะฮะเนี่ยยังติดอยู่ ผมก็กล่าวว่าถ้ายังไม่หลุดปุ๊บก็เดี๋ยว หาวัสดุนะครับมา ต่อไว้ให้แข็งแรงแล้วก็จะ ทาสีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวดู ความเหมาะสมก่อน นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับเรื่องราวที่ผมได้ลงมือทำแล้วนะครับเทคนิควิธีการต่างๆ นะครับสายบอนไซมะพร้าวก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับก็คือสร้างไม้สวยๆไปด้วยกันนะครับได้ผลลัพธ์มาเช่นไรก็นำมาพูดคุยแบ่งปันกันนะครับทั้งหมดก็ถือว่าเป็นเรื่องราวแบ่งปันนะครับวิธีการที่ผมทำไม่ได้บอกว่ามันเป็นวิธีการที่ถูกต้อง นะครับแต่เป็นวิธีการที่ลงมือทำแล้วได้ผลลัพธ์เช่นนี้แล้วก็เลยนำมาแบ่งปันพี่น้อง นะครับทุกท่านโดยเฉพาะสายบอนไซมะพร้าวเอาละครับเรื่องราววันนี้ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้มีโอกาสแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปอุกิจเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ